หลังจากที่ไถไร่ยังไม่เสร็จ เราก็ได้เจอด้วงนะครับ พี่น้องประชาชน เราก็จะมาหาแบบนี้นะครับ
เอา บ่แม่น
หาตามเหง้าอ้อย ด้วงแมงกอกบ่ เขาเอิ้นว่าด้วงอิหยัง
แมงกอก ด้วงแมงกอก มาพี้ มาพี้ พี่กดมาพี้
ด้วงแมงกอก พอมันเป็นแมงกอกแล้ว โลละ 500 บ่วะ โลละ 500 ตอนที่มันเป็นด้วงอยู่นี่ก็สิ มันสิบ่ตัวละ 3 บาทอยู่ 2 บาท 3 บาท 2 บาท สิมาหากันนะ
เอาบักนี่มันลงทางมา นี่ ฟอง เอา มันพูน โอ้ย เปียกเลย พี่วะ
เอาละครับ ตั้งแต่เราถ่ายคลิปมาเรายังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ สงสัยมันอายกล้อง
เนี่ย ฟูๆ อยู่มัน
ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ แค่แรดแค่นี้เราก็จะปล่อยมันไปนะครับ น้อยแค่แรด นี่นะครับ มันจะมีในฮูอย่างนี้นะครับ นี่ดิ ของแท้ นี่นะครับ พอเราปีนขึ้นมาเราก็จะเจอ นี่นะครับ ด้วง ตัวเป็นๆ นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ สวยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สบายบื๋อโปรด้วยนะครับ ได้สองตัว สองตัวครับผม เราจะมาลุ้นกัน
ตะแนวนี่
จะมีหรือไม่มี เอฟเฟกต์มา
มาแล้วตัวกินด้วง กินได้แล้วแต่ตัวนี้
นี่นะครับ หกล้อดัมซิ่งเรากำลังมานะครับ
โอ้ย มาละ เอ้ย บอกว่าไม่แน่นอนว่ะ เห็นไหม อยู่หม่องหกๆ เห็นไหม เดี๋ยวไปขวดให้ โอ้
เปียกโพด
ไม่เห็น
มันต้องสีกหา
บ่หมด
สีกซุ่มเป็นฮู
ช่วงนี้มันถืกน้ำตอนนั้นนั่นนะ ตอนมาสูบน้ำใส่เขา
โอ้ เออว่ะ
คักตั้งฝน
เออว่ะ คันว่าสูบน้ำใส่เขาคือสิแห้งว่ะ
มันมีตัวอะไร
หน่ออ้อยนี่ก็กินได้นะครับ
ฮะ
ด้วง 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 โอเค สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี